สวัสดีอีกครั้งเอายังเถอะ
หมดแล้ว
เอาเหรอ
เออ
ดูเซิร์ฟนี่ไว้
โคตรยากเลย
ฮัลโหลพี่ตอง
โอ้ ทุบไม่ได้ครับพี่สุดยอด
มาเร็วๆเดี๋ยวไปตองหยุดเฉยๆก่อนอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะรอบของฮะ
ไปละ
เอายา
ไม่สนละ
ปีก่อนเดี๋ยวจะดรอปเอ้ยบัดใจ
อะไร อืม
บัดใจบัดใจเฮ้ย
โอ้ โอเค
พี่ตอง55แล้วก็กดตรงนี้มาตรงนี้ เออเข้า
โอ้สุดยอดโคตรเลย
อยู่เฉยๆกันก่อน
เอ้ยเอ้ย
อยู่เฉยๆห้ามออกดี
เออ เป็นไรวะ เป็นไรวะ
ตีห้ามออกกะครับ ห้ามออกนะห้ามออก ห้ามกดห้ามกดหนังห้ามกดตี
เออ
เดี๋ยวอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
ดับของมาเลย
โอเคจบละ แล้วก็ปิดเหมือนตัวเก่าได้นี่ นี่
เหรอ
โอเค
เย้
กลับไป
ไปล็อกดีกว่า ล็อกจะไหน
เฮ้
เดี๋ยว แปลงคนเดียว
กระโดดกระโดด เออบ่ต้องอ่ะ บ่ต้องเตือเดี๋ยวมันจะออกไปได้ ได้แล้ว บอกเราหมดแย่แหละ เขาตึงมาได้แล้ว เก็บได้แล้ว
นี่เราเวลาตีมันจะตีได้ปะ โอเคเรียบร้อย เย้ซ่อนอย่างนี้วะ นี่ไงนี่คือต้นไม้เอือ
จะไปหา
ตับ โอ้ยดินเพียบ
อุตส่าห์ไปปลูกขึ้นนั่นน่ะ แบบนี้นะครับ ผมจะปลูกซีดให้ครับ
สิยัง
ผมจะปลูกต้นไม้ให้ครับ
ดี โดอะไรของเรา
ไม่
โดอะไรของเราไป
โอ้ยไปปอ
เออ
ปลูกซีดให้แป๊บนึง
เข้ามาเซิร์ฟไหน
เซิร์ฟ KJ
เออดีเซิร์ฟไหนดี
ไทยแลนด์เวอร์
เรียนรู้อันนั้นมัน
อ่ะปลูกซีดให้ละ2ต้น รอมันโตกันนะ
เดี๋ยวไปเฝ้าเดี๋ยวไปหา จัดไปพี่น้อง
คุณไม่ปิดเหรอครับ
แล้วก็ไป ทำอะไรนะดี
คุณไม่ปิดเหรอครับใช้ดินปิดนะครับ
ทำไรนะ
กลับละ
ซีดยังไง
ซีดเนี่ยอันนี้ กับอันนี้ กับดอกไม้
ดอบของขวางดอบขวาง ดอบของทิ้งยังไงครับพี่ครับ
หูแล้วไปตอง ตอง
ผมงงครับดอบขวาง
ตอง ตอง
ของ
ซอเซิร์ฟเกมเล่นบ่
ไปเอากันละ
เอากันละไปออกเซิร์ฟ
ไอ้ดอบสัก
รับทำไมวะ
150อัน โอ้4,000กว่าเพชร
ไปพี่
ไหน
Exit World ครับ เดี๋ยว เข้าเซิร์ฟนี่
นี่คนเจแปนนะ คนไทยเอ
ไม่รู้ ครับ ครับ
พี่ทำไมไม่หมดไปอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้าทำไมบัดเจอ ทำไมมันไม่เจอกัน เซิร์ฟสตาร์ทกันแล้วกัน
ข้อสอง สตาร์ทอะไรเนี่ย ออกไปนี่
สตาร์ทบ่ได้ครับ
ออกไปนี่รวยเลยแหละพี่
คุณได้เจอกับผมแล้ว นั่นไงเปตอง ตองขึ้นมาตางบน
พี่ดีไหนนี่อยู่อายายาย
อยู่หิมขอบสุดเลย
แบบตรงนี้เอาไม่ใช่นะ โอ้ สับสนมากมันมีคนไทยอยู่แค่กี่คนน่ะ
รีสปอนแบบ
พี่อยู่ไหน โอ้โห เข้าเอ้ยดีๆเข้าไปเซิร์ฟเขาอะนะ
เข้าเซิร์ฟไหน
อยู่ไหนอยู่ข้างประตูนะตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เออตรงนั้นแหละน่าจะใจนะ
ไม่ใช่ครับพี่
เดี๋ยวออกไปหาเดี๋ยวออกไป
เดี๋ยว เข้าไหมไป เดี๋ยวรอกันนะครับ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเซิร์ฟไหน ฮัลโหล
ทำไมมันเงียบสงบ ทำไมมันเงียบสงบจังเลย
มาถามค่อยค่อยจะหูก่อนนะ
เฮ้ยใครวะ
เข้ามาในกองเข้ามาตีกองเข้ามาตีกอง
กล่องไหน
กองเนี่ย เย่ แมปเกมแมปเกมแมปเกม
กระโดดเชอะกระโดดเชอะ เฮ้ยข้างข้างข้างนี้ เออ นี่เซิร์ฟไหน
ฮัลโหล ฮัลโหล
พอละ
ฮัลโหล เข้าตรงกองเออ เฮ้ยตรงลงมาข้างลุ่มมาใจลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้
เออ เออ
โอเค แล้วก็เข้าเกาะ ลงแคนดอนเอ้า เฉย เข้านี่กันแล้วกัน ที่บุโต นี่เขาเซิร์ฟแล้ว ครับ ครับ
ไป
ไปไหนครับ
ก็ไปทำเฮนนะครับ
กี่โมงแล้วครับ
แล้วอ่ะ
ฮะ
ห้องเอิญนะส่งมาฝากข้างล่างก่อนเร็ว
ก็น่าสนอยู่ข้างล่างวะเจ๊กะ ไปตอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ กูกะ
สวัสดีสวัสดีครับ